มีงบอยู่ 20,000 บาท ซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนดี ถึงจะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ ถ้าอยากรู้เนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Specphone ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ Specphone กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปดูการสำหรับใครที่กำลังหาโทรศัพท์มือถือในงบ 20,000 บาทอยู่นะคะ วันนี้เนี่ยเตยรวบรวมมาให้ทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกันเลย เป็น 5 รุ่น 5 แบรนด์นะคะ และที่สำคัญเลยคือ มีทั้งสำหรับคนที่ใช้งาน Android แล้วก็ iOS ด้วย ถ้าอยากรู้กันแล้วนะคะ ว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างเนี่ยไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ กับตัวของ Nothing Phone 3a Pro ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 17,499 บาทเท่านั้นเองนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นสำหรับใครที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่มีความแปลกใหม่นะคะ หยิบจับถือขึ้นมาแล้วเนี่ยดูมีความน่าสนใจสวยงาม แถมยังได้ความครบเครื่องในการใช้งานไปอีกด้วยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูปก็ยังคงมีกล้อง Periscope มาให้ใช้งานกันด้วยนะคะ เรียกได้ว่าครบจบใน 1 ตัวนี้มากๆเลย โดยสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นั้นนะคะ จะได้ตัวของหน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.77 นิ้ว ตัวหน้าจอเนี่ยให้ความละเอียดและความคมชัดระดับ Full HD Plus ค่ะ แล้วก็ให้อัตรา refresh rate 120 Hz ด้วย เหมาะสมสำหรับใครที่จะเน้นการใช้งานการเล่นเกมก็ทำได้ดีนะคะ หรือว่าในด้านของการใช้งาน Entertainment ดูหนังฟังเพลงก็ทำได้ดีหลากหลายด้วยค่ะ เพราะว่ารองรับหน้าจอที่เป็นตัวของ HDR10 Plus ด้วย แถมนะคะความสว่างหน้าจอสูงสุดเนี่ยก็ให้มาถึง 3,000 นิตด้วยกันเลยทีเดียว ในด้านของชิปเซ็ตเนี่ยก็ได้เป็น Snapdragon 7s Gen 3 รองรับการเล่นเกมได้นะคะ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับกลาง การใช้งานทั่วไปครอบคลุมการใช้งานพื้นฐานทั่วไปได้อย่างดีเลย มาด้วยกันกับขนาดความจุแรม 12 กิก รอม 256 กิก ไม่รองรับการเพิ่ม micro SD นะคะ ส่วนในด้านของการรองรับการเชื่อมต่อเนี่ยก็รองรับการใช้งาน eSIM ได้ด้วย รองรับการใช้งาน 5G Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.4 ค่ะ มีตัวกล้องหลังมาให้ 3 ตัวด้วยกันเลย เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นมาให้นะคะ แล้วก็เป็นตัวของ Periscope Telephoto 50 ล้านพิกเซล มี OIS ให้ด้วยเช่นเดียวกัน รองรับการซูม Optical ได้ 3 เท่าค่ะ แล้วก็เป็นตัวของกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มาได้กันกับแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ 50 วัตต์ค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 15 ทำงานอยู่บนระบบ Nothing OS 3.1 ค่ะ รองรับการอัปเดตได้อีก 3 ปี มีการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP64 มาให้ด้วย ดีไซน์สวยนะคะ มีกล้อง Periscope สเปคครบแบบนี้เนี่ยรองรับ 5G และ Wi-Fi 6 ได้ แถมยังได้ลำโพงเป็นลำโพงคู่ด้วยค่ะ ถัดมาตัวที่ 2 นะคะ กับ OPPO Reno 13 5G ค่ะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 7,999 บาทนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เน้นการใช้งานในเรื่องของกล้องเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลัง ถ่ายเซลฟี่ ถ่าย portrait หรือว่าจะถ่ายภาพทั่วไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้ภาพที่สวย ปรับแต่งมาให้แบบเนียนตานะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นสาวๆเนี่ยน่าจะชอบรุ่นนี้กันเป็นพิเศษเลย มาด้วยกันกับแบตอึดชาร์จไวนะคะ แถมดีไซน์เนี่ยบางเบาจับถือสะดวกมือมากๆเลย สเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นั้นนะคะ จะได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.59 นิ้ว มาด้วยกันนะคะกับอัตรา refresh rate 120 Hz ตัวหน้าจอเนี่ยให้ความละเอียดและความคมชัดระดับ Full HD Plus ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของการใช้งานนะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์การ Entertainment ได้ดี สีสันหน้าจอสดใสค่ะ ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้จะได้เป็นตัวของ MediaTek Dimensity 8350 นะคะ มาด้วยกันกับขนาดความจุ RAM 12 GB ROM 256 GB หรือจะเลือกใช้งานเป็น 512 GB ก็ได้ค่ะ รุ่นนี้ไม่รองรับการเพิ่ม micro SD นะคะ แต่ว่ารองรับการใช้งาน 5G Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.4 ได้อยู่ค่ะ ในส่วนของตัวกล้องนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้กล้องหลังมา 3 ตัว เป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นมาให้นะคะ แล้วก็เป็นกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รวมถึง Depth Camera ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลมาให้ค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดจัดเต็มที่ 50 ล้านพิกเซลด้วยเหมือนกัน แบตเตอรี่ 5,600 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จไวได้ถึง 80 วัตต์ เรียกได้ว่าแบตอึดชาร์จไวจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ ระบบปฏิบัติการของเขาจะทำงานอยู่บน Android 15 นะคะ แล้วก็ทำงานอยู่บน Color OS 15 ด้วย มีการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP69 มี AI มาให้เราได้ใช้งานกันนะคะ จุดเด่นก็คือทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลักนะคะ ให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แบตอึดชาร์จไว ดีไซน์สวยบางเบา รองรับ Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.4 และมี NFC ในตัวค่ะ และถัดมาตัวที่ 3 ของเราในวันนี้นะคะ กับตัวของ Samsung Galaxy S23 FE ที่ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 19,990 บาทค่ะสำหรับตัวของ Samsung Galaxy S23 FE ตัวนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เตยมองว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบการใช้งานนะคะ ระบบปฏิบัติการที่เป็น One UI อยู่แล้ว ต้องการเครื่องนะคะที่สามารถอัปเดตได้ยาวๆ ใช้งานได้นานๆ แล้วก็มีความครบเครื่องนะคะ ในเรื่องของงานประกอบ ที่งานประกอบดูสวยงามเรียบหรูน่าใช้งานนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยเนี่ย ก็ถือว่า Samsung เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีค่ะ พร้อมทั้งยังมีศูนย์บริการต่างๆเนี่ยอยู่ทั่วประเทศไทยเลยอีกด้วยนะคะ สเปคของรุ่นนี้นั้นนะคะ ก็คือตัวหน้าจอเนี่ยได้เป็นตัวของ Dynamic AMOLED 2X นะคะ ขนาด 6.4 นิ้ว ตัวหน้าจอให้ความละเอียดและความคมชัดระดับ Full HD Plus เลยค่ะ แล้วก็ให้อัตรา refresh rate มา 120 Hz ด้วย ตัวนี้นะคะตอบโจทย์ในด้านของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเล่นเกมก็ดีค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับนะคะด้วยการใช้งานชิปเซ็ตที่เป็นตัวของ Exynos 200 มาด้วยกันกับขนาดความจุ RAM 8 กิก ROM 128 กิก หรือจะเลือกเป็น 256 กิกก็ได้ค่ะสำหรับการใช้งานนะคะ ก็เรียกได้ว่าครอบคลุมการใช้งานตั้งแต่การใช้งานทั่วไป ไปจนถึงการทำงานอื่น ๆ ที่หลากหลายได้เลย เพราะว่ารองรับการใช้งาน 5G Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.3 ด้วย ตัวกล้องหลังให้มา 3 ตัวนะคะ เป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นมาให้ในตัวค่ะ แล้วก็ตัวของกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ส่วนตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ telephoto ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะคะ มี OIS กันสั่นมาให้ในตัวเหมือนกัน แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลค่ะ แบตเตอรี่ในรุ่นนี้นะคะจะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับอยู่ด้วย One UI 6.1 นะคะ กันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ระดับ IP68 ตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าพูดกันนะคะ ก็คือรองรับการใช้งานได้อย่างครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกล้องนะคะ ที่ให้กล้องมาครบทุกระยะ หรือว่าจะมีทั้งการป้องกันน้ำและฝุ่น รวมทั้งนะคะ ก็ยังมีในส่วนของการอัปเดตระบบนะคะ One UI แล้วก็ตัวของ Android เนี่ยได้ใช้งานกันอีกยาวๆเลยค่ะ พร้อมทั้งตัวนี้นะคะ ก็ให้อาการ Entertainment ได้ดีด้วยการที่ให้ลำโพงคู่มาด้วย ถัดมาตัวที่ 4 ของเราในวันนี้นะคะ เอาใจสายเกมเมอร์กันบ้างค่ะ กับตัวของ realme GT 6T ตัวนี้นะคะมาในราคา 18,990 บาทนั่นเอง ตัวนี้นะถ้าหากว่าพูดกันนะคะ ก็คือเอาใจสาย gaming แบบเต็มๆเลยนั่นแหละ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะให้ตัวหน้าจอนะคะ ที่เป็นหน้าจอคุณภาพสูง สีดีให้ความคมชัดที่ดีแล้วนะคะ ก็ยังให้มาด้วยกันกับชิปเซ็ตที่ตอบโจทย์การเล่นเกมได้อย่างหลากหลาย รวมทั้งเนี่ยในการใช้งานหน้าจอเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำมาเพื่อชาว gaming โดยเฉพาะเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นในด้านของแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าคนอื่นเลย สเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นั้นนะคะ จะมาด้วยกันกับหน้าจอที่เป็นตัวของ Hyper Display นะคะ ขนาด 6.78 นิ้ว ให้ความละเอียดและความคมชัดระดับ 1.5K และอัตรา refresh rate 120 Hz ค่ะ ตอบโจทย์การ Entertainment ได้ดีนะคะ ด้วยความใหญ่เต็มตาแล้วก็สีสันที่สดใส พร้อมให้ความคมชัดสูงค่ะ ตัวหน้าจอเนี่ยเขายังมีคุณสมบัติพิเศษในด้านของความสว่างสูงสุดที่ทำได้สูงสุดถึง 6,000 nit ด้วย ชิปเซ็ตที่ได้จะเป็น Snapdragon 7 Plus Gen 3 นะคะ มาด้วยกันกับความจุ RAM 12 กิก ROM 256 กิกนั่นเองค่ะ ที่โดดเด่นเลยแล้วก็รองรับการเล่นเกมได้ดีก็คือในด้านของระบบระบายความร้อนนะคะ ที่มีตัวของ Vapor Cooling System นะคะ มาให้เราได้ใช้งานกัน รองรับการใช้งาน 5G Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.4 ได้ค่ะ แต่ว่าตัวกล้องของรุ่นนี้จะไม่ได้เน้นหนักมากนักนะคะ เลยให้ตัวกล้องหลังเนี่ยมาเป็นกล้องหลังแบบ 2 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นมาให้ค่ะ และเป็นกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จไวได้ 120 วัตต์ค่ะ ส่วนในด้านของระบบปฏิบัติการนะคะ ตัวนี้เนี่ยรองรับการใช้งานอยู่ที่ Android 14 ครอบทับด้วยตัวของ Realme UI 5.0 ค่ะ มีการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP65 ด้วย จุดเด่นก็คือตัวนี้เนี่ยชาร์จไวนะคะ ให้หน้าจอที่มีความคมชัดสูง สเปคแรง มี NFC ในตัวด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ จะขาดกับระบบปฏิบัติการอย่าง iOS ไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือตัวของ iPhone 14 ค่ะ ที่มาในราคา 17,900 บาทนะคะ ตัวของ iPhone 14 เนี่ยก็แน่นอนสำหรับใครนะคะ ที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่ใช้ได้ยาวๆนะคะ มีความทนทาน ระบบปฏิบัติการเสถียรนะคะ รองรับการทำงานได้อย่างหลากหลายเนี่ย ก็ต้องเป็น iPhone อยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยราคาไม่เกิน 20,000 บาท ก็ขอแนะนำเป็นตัวของ iPhone 14 เลย เพราะว่าสเปคเบื้องต้นของเขานะคะ จะได้หน้าจอนะคะ ที่เป็นหน้าจอ Super Retina XDR OLED นะคะ ขนาด 6.1 นิ้ว ตัวนี้เนี่ยหน้าจอจะรองรับการใช้งานแบบ HDR ได้ True Tone ได้นะคะ แล้วก็ให้ความสว่างสูงสุดมาอยู่ที่ 1,200 นิตเลย มาได้กันกับชิปเซ็ตนะคะ ที่เป็นตัวของ A15 Bionic ที่เป็นรูปแบบ 6 core ที่เป็นตัวของ CPU ค่ะ แล้วก็เป็น 5 core GPU ด้วย ให้ความเร็วแล้วก็ความแรงมากกว่าตัวของ iPhone 13 รวมทั้งนะคะ ในด้านของขนาดความจุก็มาในขนาดแรม6 กิก ROM เนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่ 128 กิก 256 กิก และ 512 กิกค่ะ รองรับการใช้งาน 5G Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.3 ได้ ตัวกล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลักนะคะ อยู่ที่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นมาให้นะคะ แล้วก็เป็นตัวของกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน ส่วนตัวกล้องหน้านะคะ จะเป็นกล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ในรูปแบบของ Auto Focus ค่ะ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ประมาณ 3,279 มิลลิแอมป์นะคะ รองรับการชาร์จไวได้ 20 วัตต์ รวมทั้งเนี่ยระบบปฏิบัติการก็รองรับนะคะ ระบบปฏิบัติการที่เป็น iOS 17 สามารถอัปเดตต่อได้ค่ะ แล้วก็มีในด้านของการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 ด้วย ภาพรวมของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเน้นในด้านของการใช้งานที่มีประสิทธิภาพสูง ตัวกล้องที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เน้นการใช้งานระบบที่เป็น iOS อัปเดตได้ยาวๆ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะเป็นเครื่องที่มีหน้าจอขนาดเล็ก เน้นการพกพาแล้วก็ความคล่องตัวเป็นหลักค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น 5 รุ่นโทรศัพท์มือถือในงบประมาณ 20,000 บาท ครบทุกการใช้งานตามแต่ไลฟ์สไตล์ของทุกคนได้เลยค่ะ หวังว่าตัวของคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ๆของเพื่อนๆได้ดีนะคะสำหรับใครที่มีงบ 20,000 บาท เพื่อนๆคนอื่นนะคะที่มีงบประมาณแตกต่างจากนี้นะคะ มากกว่านี้น้อยกว่านี้อยากให้ทำตัวเลือกไหนๆให้เพิ่มอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะคะ และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยแล้วก็ทีมงานของ Specphone ของเราด้วยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยขอฝากเอาไว้นะคะ ใครอยากได้โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ตะกร้าในช่องของเราด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย